สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะ ดับสิบบนนะคะทั้งหมดนะคะ3สูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางจิตและความน่าจะเป็นเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะงวดที่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นดับร้อยบนนะคะดับสิบบนนะคะดับหน่วยบนนะคะ ดับผ่านนะคะทั้ง3สูตรเลยนะคะแล้วก็ดับ10ล่างดับหน่วยล่างนะคะดับผ่านหมดทุกตัวเลยนะคะเพราะว่านะคะเป็นการลงสูตรงวดแรกนะคะเป็นการคัดสูตรมานะคะฉะนั้น อัตราการที่จะดับผ่านเนี่ยก็ต้องถ้าตีเป็น 100% นะคะก็มีโอกาสที่จะดับผ่านนะถึง 90% นะคะส่วนในงวดนี้เนี่ยดับ10บนของเรางวดที่แล้วเรามาดูก่อนนะคะผลรางวัลออกมาที่626นะคะหลัก10คือเลข2นะคะเลขดับของเรานะคะดับผ่านนะทั้ง3สูตรนะคะสูตรที่1นะคะดับผ่านนะคะสูตรที่2ดับผ่านนะคะสูตรที่3ดับผ่านนะคะฉะนั้นในงวดนี้เนี่ยเราต้องใช้นะคะ3สูตรเก่านะคะอัตราการเสี่ยงนะคะก็จะ มากกว่างวดที่แล้วนะคะเพราะว่า เราต้องมาใช้สูตรเก่านะคะเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูสูตรกันก่อนนะคะ สูตรที่1นะคะดับมาแล้ว109งวดสูตรเราใช้นะคะหลักแสน2ครั้ง10บน2ครั้ง10ล่าง2ครั้ง10หน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 3ครั้ง10หน้าครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่4ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลัก แอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ8บวก4เท่ากับ2 2บวก4เท่ากับ6 6บวก7เท่ากับ3 3บวก5เท่ากับ8 8บวก0เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ2 2บวก9เท่ากับ1 1บวก4เท่ากับ5นะคะ5บวก9 5บวก4เท่ากับ9นะเราจะได้ดับ10บนนะในสูตรที่1นะคะ5 9สูตรที่2นะคะดับมาแล้วนะคะ109งวด สูตรเราจะใช้นะคะ หลัก แสนหลักพัน ร้อยบน3ครั้ง10หน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่1 3ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่9 9บวก7เท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ4 4บวก0เท่ากับ4 4บวก9เท่ากับ3 3บวก4เท่ากับ7 7บวก7เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0 0บวก9เท่ากับ9 9บวก5นะคะ 9บวก9นะคะเท่ากับ8นะคะ8บวก2เท่ากับ0นะคะเราจะได้นะคะดับ10บนในสูตรที่2นะคะ8 0สูตรที่3ดับมาแล้ว119งวด สูตรเราใช้หลักแสน3ครั้งร้อยบน10บนร้อยหน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่2 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1 5ครั้ง10ท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกข้างที่1 7บวก6เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก5เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก0เท่ากับ1 1บวก7เท่ากับ8 8บวก5เท่ากับ3 3บวก4เท่ากับ7 7บวก1นะคะเท่ากับ8นะคะ8บวก3เท่ากับ1นะคะเราจะได้ดับ10บนนะคะในสูตรที่3นะคะ8 1เสร็จแล้วนะคะเรามา ดูนะคะว่าเราได้เลขดับที่ตัวไหนมั่งนะคะดับที่5ดับที่9ดับที่9ดับที่8ดับที่0นะคะแล้วก็ดับที่1นะคะ8ชนกัน2สูตรนะคะ เราได้เลขดับ10บนในงวดนี้นะคะก็คือ5 9 8นะคะ0 1นะคะดับนะส่วนตัวที่ไม่ติดดับนะคะก็จะเป็นเด่นนะคะ0 1ดับแล้วนะเด่นที่2เด่นที่3เด่นที่4 5ดับนะคะเด่นที่6แล้วก็เด่นที่7นะสำหรับเด่นนะคะ10บนในงวดนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเรามาวิเคราะห์นะ ตามสูตรคู่คี่นะคะในงวดนี้เนี่ย10บนของเรานะ ตามความน่าจะเป็นนะคะน่าจะมาที่เลขคี่นะเลขคี่ที่ไม่ติดดับนะคะก็คือ3นะคะกับ7นะคะ แต่ในงวดนี้เนี่ยถ้าแอดมองนะคะ5กับ1นะคะเขาติดนะคะชนเด่นอยู่นะคะฉะนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะถ้าตัวไหนเนี่ยชนเด่นเพื่อนๆอย่าไปตัดทิ้งนะคะแต่ว่าถ้าดับของเราผ่านนะคะตัวที่น่าสนใจที่แอดให้เด่นในงวดนี้นะคะก็คือ3นะคะกับ7นะคะในหลัก10บนนะคะในงวดประจำวันที่1 เมษายน 2567นะคะ เพื่อนๆนะคะชอบ10บนตัวไหนนะคะก็เลือกวิเคราะห์นะคะพิจารณานำไปใช้ด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆชอบนะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ